สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมพระกริ่งอุปคุตอุ้มบาทนะครับ เป็นเนื้อสำริดเงินหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกง นะครับ พระกริ่งรุ่นนี้เนี่ยสร้างในปี 2546 ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 2 แบบนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ แบบที่ 1 ก็จะเป็น พระกริ่งอุปคุตอุ้มบาทที่เป็นเนื้อทองสำริดสร้างประมาณ 2,000 องค์นะครับ ก็เป็นแบบนี้ กับที่ผมนำมาให้ชมวันนี้ก็คือเป็น พระกริ่ง อุปคุตอุ้มบาทเนื้อสำริดเงิน สร้าง 172 องค์นะครับ ก็มีเลขโค้ดที่ใต้ฐานเดี๋ยวจะเอาให้ชมนะครับ ก็จะเป็นเนื้อสำริดเงินจะออกสีเงินเงินนะครับ ด้านหลัง ด้านใต้ฐานนะครับ เลของค์นี้คือจะเลข 41 ด้านซ้ายมือจะเป็นโค้ด ตอกหมดเลยนะครับ ซ้ายมือจะเป็นโค้ดตัวออ่าง ก็คือหลวงพ่ออุ่น ด้านขวาน่าจะเป็นเหมือนรูปโค้ดดอกจัน นะครับ อันนี้สร้างทั้งหมด 172 องค์นะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตส่องให้ชม เนื้อจะออก เป็น เงินเงินครับเพราะเป็น สำริดเงินนะครับ จะมีบัวแล้วก็ด้านหลัง ถือดอกบัวแล้วก็ จะเป็นอุ้ม ผมคิดว่าเป็นบาตรน้ำมนต์นะครับ ด้านใต้ก็คือเนี่ยฮะ ตัวเลข 41 อันนี้ตัวออ่าง ก็โค้ด นะฮะ อุดกริ่งจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีตัวเหมือนจะเป็น เงินนี้ปิดทับอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนผิวเนี่ยเขาก็จะเป็นผิวที่ไม่เรียบอย่างเงี้ยฮะ ก็จะมีแบบขีดขีดเส้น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 อยู่ตามผิว เนี่ยฮะ ใบหน้า เป็นกริ่งที่สวยงามอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อนข้างหายากนิดหนึ่ง อันนี้ก็คือ โดยรวม ด้านหลัง ด้านข้างนะครับ ด้านล่างอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเขย่ากริ่งให้ได้ยินไหม นี่ฮะ ครับผมก็วันนี้ให้ชมเพียงเท่านี้แล้วนะครับ พระกริ่งอุปคุตเนื้อสำริดเงินหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ